One eternity later.
ฝากเครื่องดื่มฉลองภักดีวิจิตรไว้ในใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากปากโกด้วยนะคะ เครื่องดื่มฉลองกินแล้วรวยกินแล้วสวยกินแล้วหล่อฝากไว้ในใจอ้อมกอดทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ยาดมตาโบแดงค่ะ ซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปและร้านที่เซเว่นนะคะ ฝากถึงเจ้าของยาดมนะคะเฮียจั่วค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการหลักของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ได้ไหม
Okay. Yeah.
เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของแปลงนะคะ นี่คือด้านหน้าของแปลงนะคะ ด้านหน้าของแปลงตรงนี้นะคะ จะเป็น หกสิบห้า ตารางวาค่ะ แล้วก็จะมองเห็นน้ำตกนะคะ ห่างจากน้ำตกสาริกา ห้าร้อย เมตรค่ะ แล้วก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะ สี่ เมตรนะคะ เข้าไปถึงน้ำตกเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าสาธารณะค่ะ สี่ เมตรนะคะ ทางเข้าสาธารณะ สี่ เมตร เข้าไปหาน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะคะ ตามมาค่ะ อันนี้เป็นทางสาธารณะของเราเลยค่ะ
Okay.
จะไปถึงลำธารน้ำตกตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวให้ก็ดูไอ้หลักโฉนดที่ว่า อ่า ตรงนี้จะเป็นทางสาธารณะ อ่า ซ้ายขวา เนี่ย อ่าแหวกดู
นี่คือหลักโฉนดนะคะ ทางเข้าสาธารณะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็
Okay.
ฝั่งนี้
จะอยู่ตรงมุมพอดี ตรงนี้ก็จะเป็นถูกแบ่งออกมา
นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีเสาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
Okay.
ทางสาธารณะตรงมหาลำธารเนาะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะลำธาร ตรงนี้เป็นลำธารน้ำตกนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแต่ก่อนเมื่อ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 ปีที่แล้วก็จะ อ่าเป็นทางฝาดินเนาะ เป็นทางดินยกขึ้นมาแล้วทีนี้น้ำ น้ำปีที่แล้วซัดขาดฮะ เดี๋ยวมาทำเดือนหน้าฮะประมาณหกเจ็ดแปดฮะประมาณนี้ก็ทำทางเข้าไปแต่ตรงก่อนมันอ่าปีที่แล้วมันมีก็มีทางมาครับ แต่นี้น้ำซัดขาดก็เราก็ขึ้นเลยขึ้นขึ้นไปหาแปลงแปลงฝั่งโน้นอีกแปลงฮะ ก็เป็นอ่าหนึ่งไร่
Okay.
หนึ่งไร่หนึ่งงานค่ะฝั่งนู้น
หนึ่งไร่สามงาน
หนึ่งไร่ทั้งที่จำนวนหนึ่งไร่สามงาน
หนึ่งไร่ หนึ่งไร่สามงานเนื้อที่งอกอีกหนึ่งไร่หนึ่งงาน
หนึ่งงานค่ะ รวมเป็นสามสามไร่
อ่า รวมสองแปลงด้านหน้ากับด้านหลัง ท้ายแปลงก็สามไร่ฮะแล้วก็ อ่าด้านที่ติด ฝั่งแปลงนู้นนะฮะติดลำธารก็ จะยาวหนึ่งร้อยเมตรพี่ หนึ่งร้อยเมตร เนาะ นี่สวยๆ นี่ฮะ จากตรงนี้ฮะพอพอขึ้นขึ้นกลับไปปุ๊บอ่ะอ่าพื้นที่ของเราก็ทั้งหมดเลย นี่แล้วก็จากนี้ก็ติดติดลำธาร จากนี้ฮะ ไปนู้นเลยพี่ร้อย กว่าๆละไม่รู้ร้อยเท่าไหร่น่าจะร้อยสิบร้อยยี่ไม่น่าจะเกินนี้ ประมาณนี้ลำธารน้ำสวยเดี๋ยวพาไปชมอ่าด้านบนของแปลงเนาะว่ามีอะไรบ้าง เนาะหลังติดเขาหน้าติดลำธารนี่สวย นี่ฮะน้ำใสจริงฮะ น้ำใสไหลเย็นฮะ นี่สวยงาม ไปครับคุณปูมา
อันนี้เป็นด้านฝั่งที่เราข้ามลำธารนะคะ ฝั่งแปลงใหญ่นะคะ ที่ดินนะคะ อันนี้คือด้านหลังค่ะ มันจะมีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็จะมีวิวภูเขาค่ะ มองเห็นภูเขาค่ะ แล้วก็ห่างน้ำตกสาริกาแค่เพียงห้าร้อยเมตรเองนะคะ ที่ดินจำนวนนะคะหนึ่งไร่สามงานค่ะ แล้วก็รวมที่งอกอีกหนึ่งไร่หนึ่งงานนะคะ เป็นทั้งหมดสามไร่ ขายยกแปลงในราคาเจ็ดล้านห้าแสนบาทค่ะตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างเลยค่ะ เราจ่ายให้หมดเลยนะคะ
Okay.
แล้วก็เหมาะแก่การทำธุรกิจนะคะ จุดกางเต็นท์แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมด้านในด้านนอกนะคะ ตามมาค่ะ อันนี้คือด้านหลังของแปลงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆแปลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจบคลิปที่ลำธารนะคะ เดี๋ยวปูจะเดินไปรอที่ลำธารนะคะ เดี๋ยวพี่สมานจะถ่าย
ก็เดิน เดินปูเปิดปูภาคไปเลยภาคให้พี่เขาฟังด้วยตรงนี้ก็คือ อ่าทางเก่า
อันนี้คือทางเก่านะคะ ซึ่งคุณสมานบอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะทำทางเข้ามานะคะ นี่ค่ะ
Okay.
ที่ดินของเรานะคะ อยู่
ก็เข้าลำธารตรงตรงไปนู่นเลยตรงไปนู่นก็หาลาดยางเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ด้านฝั่งนี้จะเป็นแปลงใหญ่นะคะ ด้านหน้าที่ติดถนนลาดยางจะหกสิบห้าตารางวานะคะ แล้วก็ติดลำธารนะคะหนึ่งร้อยเมตรค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำกำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราลงข้างล่างไหมคะ
ไป
จบตรงไหนตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นทางข้ามนะก็ลักษณะแบบนี้ปีที่แล้วทำแล้วอ่าน้ำซัดขาดฮะเดี๋ยวจะมาทำฮะเนี่ยฮะก็จะเป็นทาง สาธารณะเนาะ ในโฉนดระบุด้านข้างเนาะ ก็อ่าแปลงนี้ก็สวยงาม
Okay.
นะ นี่ฮะ น้ำตก ลำธารสวยๆ อ่ะพี่เส้นปิด คลิปเนาะ
ค่ะ ที่ดินนะคะจำนวนหนึ่งไร่สามงานนะคะ แล้วก็แถมที่งอกอีกหนึ่งไร่หนึ่งงานนะคะ รวมเป็นทั้งหมดสามไร่นะคะ ขายราคายกแปลงเจ็ดล้านห้าแสนบาทค่ะตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ สนใจติดต่อนะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์นะคะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามค่ะยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
One eternity later.
เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยหมานความซื่อตรง และจริงใจ มีให้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยหมานความซื่อตรงและจริงใจ มีให้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบ